คือกลุ่มคนที่กินคาเฟอีนเยอะนะครับใช้ fat burner เป็นประจำ หรือว่ากินพวก pre workout เนี่ยติดต่อกันเป็นระยะเวลานานครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวกที่เป็น fat burner พวก pre workout พวกนี้นะครับหรือว่าคาเฟอีนครับช่วยกระตุ้นให้ร่างกายใช้ไขมันได้เยอะจริง ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเรามีความตื่นตัว แล้วก็สามารถทำให้เราฝึกหนักได้ทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ติดต่อกันนานเกินไป โดยเฉพาะยิ่งตัวของ pre workout ตัวของ fat burner บางชนิดที่มีคาเฟอีนสูงๆนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า renal blood flow นะครับ สิ่งนี้ครับจะทำให้ไตของเราสามารถเสื่อมได้เหมือนกันครับ สาเหตุเนื่องจากว่าตัวของคาเฟอีนนะครับ fat burner หรือว่าตัวของ pre workout พวกนี้ครับจะไปทำให้ตัวของเส้นเลือดที่อยู่ในไตของเรามันหดตัวลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของเส้นเลือดในไตมันหดตัวลงครับ จะทำให้สิ่งที่เรียกว่า renal blood flow ครับ มัน stuck คือตัวของการไหลเวียนของโลหิตที่ผ่านตัวของไตของเราครับ มันจะอืด มันจะเอื่อย มันจะขาดประสิทธิภาพลงนะครับผม ส่งผลทำให้การทำงานของไตมันแย่ลงตามไปด้วยครับ คือปรากฏการณ์เนี้ยนะครับ เราทำแบบประเดี๋ยวประดาวได้ คือแบบเรากินกาแฟบ้าง เรากินตัวของ pre workout บ้าง บางครั้งบางคราว หรือว่าบางทีเราใช้ตัวของ fat burner เนี่ยนะครับ เพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วพอเราผอม พอเรา lean แล้วปุ๊บเราก็เลิก อันนี้คือโอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นสรณะนะครับ ใช้ติดต่อกันเป็นปี ผมบอกเลยว่าไตของคุณนะครับเจอปัญหาแน่นอนจากการที่ตัวของเส้นเลือดที่อยู่ในไตของคุณนะครับมันหดตัวลง และทำให้การไหลเวียนของโลหิตที่อยู่ในไตมันขาดประสิทธิภาพลงนั่นเองครับ